ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาแจ้งข่าวสั้นข่าวลือนะครับ เกี่ยวกับ iPad mini หก นะครับ ที่ยังไม่ได้ออกมาสักทีนะครับ ก็เกือบ หก ปีแล้วนะครับ ที่ผ่านมานะครับ iPad mini ไม่ได้มีการเปลี่ยนโฉมใดๆนะครับ ตั้งแต่ iPad mini หนึ่งถึงห้า นะครับ ก็ยังเป็นรูปทรงเดิมนะครับ แต่ข่าวลือหลายๆช่องนะครับ ที่แจ้งเข้ามานะครับ ก็จะเปลี่ยนโฉมนะฮะ ให้มีโครงสร้างนะครับ เหมือนกับ iPad Air สี่ นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะไม่มีปุ่ม Home นะครับ ครับ ก็ได้มีข่าวหลุดออกมานะครับ ของลุมเบิร์กนะครับ แจ้งมาว่านะครับ สเปคนะครับ ที่พูดออกมานะครับ ที่ผ่านมานะครับ ก็จะเหมือนเดิมนะครับ คือมีจออยู่ที่ แปดจุดเก้า นิ้วนะครับ ใช้ชิป เอ สิบสี่ Bionic นะครับ รองรับ Apple Pencil สอง นะครับ ช่องเสียบเป็นแบบ ยู เอส บี Type C นะครับ ระบบป้องกันนะครับ เป็นแบบ Touch ไอ ดี นะครับ กล้องหลังอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซล แรมให้มา สี่ จิกนะครับ หน่วยความจำมีอยู่ สาม รุ่นนะครับ มี หกสิบสี่ จิก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิก และ สองร้อยห้าสิบหก จิกครับ ครับ ในส่วนของการเปิดตัวนับคาดว่านะ จะเปิดตัวอยู่ปลายปีนะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด ปีนี้นะครับ จะมาพร้อมกับ iPad Gen เก้า นะครับ ที่เขาแจ้งมานะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าจะมาจริงๆไหมนะครับ มาอย่างที่บอกไหม เพราะทุกข่าวทุกช่องนี่แจ้งมาว่าออกในช่วงนี้กันเยอะมากนะครับ ก็เลยมารวบรวมข่าวให้ฟังนะครับ ว่าจะมาจริงๆนะครับ ก็รอดูรอฟังนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตข่าวเรื่อยๆนะครับ ให้ทุกท่านได้ฟังนะครับ ครับ คลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ครับ สวัสดีครับ